และแล้วงานเลี้ยงก็ผ่านไป อันนี้ตะวาบ่ได้ลงคลิปสักกำเนาะ เพราะว่าสมศรีกลับมาบ้านมืด มาถึงก็สลบไสลเลย เหนื่อย <laughs> เริ่มแรกก็อาหารเจ๊า ลูกพี่เป็นคนทำขนมปังเนาะ สมศรีเป็นคนจัดโต๊ะ นี่เจ้า เอามาวางๆ ไว้ เดี๋ยวเขามากิ๋นคนเดียวเขา มันเป๋นอาหารบุฟเฟ่ต์เนาะ ก็จะมีแยม มีชีส มีหยังอย่างนี่แหละ ขนมปังกับน้ำส้ม น้ำส้ม กาฟงกาแฟ เดี๋ยวเขามารินคนเดียวเขา เดี๋ยวเขามาเอาคนเดียวเขา ขนมปังนะ มันเป๋นอาหารบุฟเฟ่ต์เนาะ เฮาก็ตั้งโต๊ะไว้เสร็จแล้วก็จะมาเตรียมอาหารกลางวัน อาหารเย็นนั่นแหละ อันนี้คือป๋าแซลมอนตี้สมศรีดองวันนั้นเนาะ เปิ้นจะดองไว้อาทิตย์นึ่ง ฝรั่งบ้านนี้เปิ้นฮ้องเก๋าลัก เอ๊ะ นี่เจ้า ลูกพี่จะหั่นเอาแต่ตังหน้ามันเนาะ ตังเนี่ย ตังในมันเปิ้นจะเอาขว้างนะเนี่ย หั่นเอาแต่ข้างหน้ามันนะ เสร็จแล้วสมศรีก็จะมาอบหมู อาหารคริสต์มาสตี้นี่เปิ้นจะกิ๋นเป็ด เป็ดสเต็ก แล้วก็หมูสามจั้นอบ แล้วก็ปลาแซลมอน แล้วก็ไข่ คืออาหารหลักนะ แล้วก็จะมีสลัดต่างๆ เนาะ นี่สมศรีก็จะเริ่มอบหมูละ นี่อยู่ตี้ทำงานก็จะเอาหนังลง เอาหนังไปต้มก่อนเนาะ 15 นาที เตาอบอะ ตี้ทำงานกับตี้บ้านมันจะบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า ตี้ทำงานมันจะมีโปรแกรมหลายโปรแกรมเนาะ ต้มได้ หุงได้ นึ่งได้ อย่างนี้นะ เสียงก็จะเป๋นหวัดเป๋นหวัดหน่อยเนอะ <laughs> สมศรีก็จะเอาไปต้มก่อน 15 นาที หมูสามชั้น เป็ดสเต็ก เดี๋ยวก็จะเอาไปทอดหื้อหนังมันเกรียมก่อนเนาะ จ้างกุ๊กมาคนยำหมาเตี้ย สงสัยจะลืม <laughs> โทรไปตวยอยู่ ลูกพี่โทรไป หัวหน้าโทรไปตวยอยู่ จ้างกุ๊กมาจ้วยคนนึ่ง ระหว่างตี้อบหมูอยู่ ต้มหมูอยู่เนาะ เฮาก็จะมาหั่นไข่เจ้า สมศรีจะทำสลัดไข่เนาะ ผ่าเกิ่ง ผ่าเกิ่ง สมศรีใจ๊เจียก เจียกด้ายเนี่ย ผ่า พอดีกุ๊กมาพอดี ก็เลยหื้อเขาทำหมู เขาก็จะกลับหนัง เอาหนังมากลับด้านเนาะ แล้วก็ใส่เกลือ โรยเกลือ นี่เจ้า น้ำเขาจะบ่เอาออกเนาะ เพราะหมูเนี่ยมันจะกรอบนอก กรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยววันหลังจะมาอบหื้อตี้บ้านหื้อผ่อนะเจ้า สำหรับหมูอบตี้ใส่น้ำลงไป มันจะเป๋นกับเนื้อตุ๋นเลย แต่หนังมันกรอบนะ อันนี้คือไข่สลัด ตี้คนจะถามว่าอะหยังเขียวๆ นี่ เขียวๆ นี่คือมายองเนสกับอะโวคาโด มายองเนส อะโวคาโดปั่นรวมกั๋น แล้วก็ใส่เกลือกับพริกไทยลงไป แล้วก็จะมาบีบใส่ไข่สลัดเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะโรยกุ้ง กุ้งตั๋วน้อยๆ อะ กุ้งเด้งๆ อ่ะ กุ้งเด้งๆ <laughs> ซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งมันจะมีขายเป๋นถุงเป๋นแพ็คน้อยๆ เนาะ แพ็คใหญ่ก็มีเจ้า อันนี้คือป๋าคาเวียร์ แล้วก็ผักจี กุ้ง นี่คือเป็ด เฮาจะทอดหนังหื้อมันเกรียมก่อนเนาะ ก่อนตี้จะไปอบ สำหรับเมียฝรั่งเอาไปเป๋นแนวทางได้นะเจ้า มันเป๋นอาหารคริสต์มาสสำหรับแฟมิลี่เนาะ คริสต์มาสหน้านี่วันตี้ 24 จะก่อ สำหรับครอบครัว เดี๋ยวคนจะถามว่า ยังอยากกิดจัดคริสต์มาสเร็ว แต่ถ้าเป๋นออฟฟิศทำงานเปิ้นจะจัดเร็วเนาะ ถ้าคริสต์มาสเปิ้นวันตี้ 24 25 นี่เปิ้นจะอยู่กับครอบครัวนะคะ อันนี้ลูกพี่ก็จะเริ่มหั่นหมูไว้ เดี๋ยวมันจะบ่ตันเนาะ แหมคนก็จะหั่นเป็ด เพราะมันอบสุกแล้วจ้ะก่อ เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเริ่ม สมศรีจะมาเริ่มเก็บโต๊ะแล้วเจ้า อันนี้แก้วเปิ้นเอามาเรียงไว้ แก้วไวน์ ถ้าก่อนคนจะเข้างานเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะเอาไวน์มาถอก ถอก ถอก หรือเอามาเททิ้งไว้ มาเทใส่ถ้วย ใส่แก้วไว้ก่อนที่คนจะเข้างาน อันนี้อาหารเจ๊าเสร็จแล้ว สมศรีก็จะเก็บไปไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดโต๊ะก่อน ก่อนที่จะมาตั้งอาหารชุดที่สอง เสร็จแล้วสมศรีก็จะมาเตรียมของก่อนเจ้า เก็บโต๊ะเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะมาหั่นสลัด หั่นอะไรอย่างนี้เนี่ย นี่คือส้มเขียวหวาน เราก็จะหั่น เดี๋ยวจะไปทำสลัดกั๋น นี่หั่นเสร็จแล้วเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะเสิร์ฟอาหารชุดที่สอง คือปลาแซลมอนกับขนมปัง สมศรีก็หั่นขนมปัง เมื่อวานปอกฟักทอง วันนี้หั่นขนมปัง เจ็บแขน เจ็บแขนหมดเลย <laughs> สมศรี อันนี้คือเป็ดตี้อบแล้วเนาะ แล้วเราจะไปหั่นนะ หมูก็เสร็จแล้ว สมศรีก็ถ่ายให้ดูนะคะ ก่อนอบหลังอบ วิธีอบเป็ด เดี๋ยวเผื่อเมียฝรั่งอยากได้เนาะ เดี๋ยวสมศรีจะลงหื้อใต้คลิปนะเจ้า อันนี้คืออาหารมังสวิรัติ เขาจะสั่งพิเศษไว้ สำหรับกี่คนกิ๋นมังอะหยังอี้นะ เขาก็จะสั่งพิเศษ ก็จะมีมะเขืออบ มะเขือยาวน่ะ มะเขือม่วงอบ แล้วก็เห็ดอบ แล้วก็จะมีกระจุกกระจิก อันนี้อาหารชุดแรกมาตั้งแล้วเจ้า สมศรีถ่ายให้หมดไม่ได้นะ เพราะมันเยอะ ก็จะเป็นพวกสลงสลัด นี่คือไข่สลัด เขาก็จะมาตั้งเลย รอบแรก นี่เขาเริ่มมาแล้ว เขาก็ประชุมกั๋นอยู่เนาะ นี่คืออาหารชุดตี้สอง ก็จะมีมันฝรั่งอบ เดี๋ยวคนจะถามอะไรสีชมพู สีชมพูนี่คือหอมแขกเนาะ หอมแขกเอาไปอบ วันก่อนสมศรีอบหื้อดูแล้วเนาะ อันนี้ฟักทองสลัด ขาวๆ นี่โคมไฟ แล้วก็มาโรยๆ ให้มันเป๋นครีมเนาะ นี่คือเป็ดอบเจ้า เป็ดสเต็ก หั่นแล้วมันก็จะมีแบบเลือดๆ หันปะ ถามว่าสมศรีกิ๋นบ่ มันกิ๋นเจ้า ฝรั่งมันจะกิ๋นจะอี้เนาะ อันนี้ก็หมู ว่าจะหั่นคนละเขียงเนาะ บางคนก็บ่กิ๋นหมู หมูสามจั้นอบ คริสต์มาสเขาก็จะมีเป็ดอบ มีหมูอบ แล้วก็มีปลาแซลมอน เออ อีสมศรีขี้ลืม <laughs> นี่อาหารชุดตี้สอง ก็จะมีชุดสุดท้าย แล้วก็จะมีเนื้อ มีหมู มีเป็ด ดูเอานะเจ้า <laughs> อีสมศรีจ๋ำได้ว่ามีหยัง เพราะมันนักเกิน อันนี้ของหวาน ของหวานก็จะเป๋นข้าว ข้าวนี่เดี๋ยวสมศรีมาบอกสูตรทีหลังเนอะ เพราะว่าสมศรีทำมา 3 วัน <laughs> สำหรับของหวานนี่เนาะ กาต้มข้าวนี่นะมา 3 วัน มันต้มยาก มันต้องใจ๊เวลาไป 2-3 ชั่วโมงกว่าจะต้มเสร็จ มันตุ๋นเอา ตุ๋นทีละน้อยทีละน้อย ถามว่าอร่อย อร่อยนะ ของหวานของคริสต์มาสของคนเดนมาร์กเนาะ นี่เจ้า เสร็จแล้วก็เอาอัลมอนด์โรย แล้วก็จะมี อันนี้อาหารชุดสุดท้ายละ คือของหวาน อันนี้เชฟตี้จ้างมาเนาะ จะมีแยม เขาจะตักใส่จานแล้วก็แลแยะโรยแยม อู้ปอมถูกอะ อีสมศรี แล้วก็จะมีชีสกับคุกกี้ อาหารประจ๋ำ นี่แหละเจ้า ชุดสุดท้ายละ
พอไปตางนอกมืดตึ๊บตื้อ อะไรให้หมูละ <laughs> 5 โมงป๋ายละ เอ้ย มืดตึ๊บตื้อ ไล่หาหมู รอกิ๋นข้าว รอแม่อยู่บ้านไอ้หมู คิดถึงมัน คุณสามีก็บ่อยู่ ก่ำลังได้หนังอีสมศรี <laughs> เอ้ย 6 โมงเจ๊า 6 โมงเจ๊าเถิง 6 โมงแลง เดี๋ยวจะเมือบ้านละเจ้า คิดถึงอีหมู จะได้กลับบ้านละ แม่ไปทั้งวันเลยใช่ไหมลูก จ๊ะเอ๋ อู้หูหู โวยวายละ เสียงดังลูก เสียงดัง โอเค โอเค Don't make noise. โอเค เอาด่าแม่ หรือว่าโขดแม่ หรือว่าอะหยัง หรือว่าดีใจ๋ แม่กลับมาแล้วลูก แม่กลับมาแล้ว โอ้โห Go sit down waiting for หมอ หมอ go now. โอเค ไปเลย Go out. Go out waiting for หมอ Yes, good boy. You have to wait first. Okay, ไหน อ่ะ sit down. Go sit down. Sit down. Good boy. Wait ก่อนนะ Yeah, you have to wait ก่อน โอเค หมอ take, put something. โอเค Good boy, Scat. หมอ come back. โอเค Yeah, sit down and waiting. แล้วแม่เอาของออกจากกระเป๋าก่อนลูก มันของกิ๋น โอเคไหม Good for you. โอเค Yeah, you very good boy. Too good boy ของหมอ แล้วแม่เอาออกก่อนลูก โอเค โอเค You have to wait. หมอ come now. โอเค We finish now ลูก Yes. Sit down and waiting. รอก่อน รอก่อน แป๊บเดียว แม่เอาของไว้ก่อน โอเค ฮัลโหล มา We can say hi now. Oh, hello, my son. Oh, Papa come. I take you outside ไหมลูก โอเค โอเค มา you want to, what you talking? Hello มา โอเค โอเค หมอ come home now. โอเค โอเค <laughs> ประมาณแย่งกั๋น โอเค You want to kiss? โอเค you want to kiss หมอ